ลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน ได้จัดพิธีทิ้งทานครั้งที่ สี่สิบเอ็ด แจกถุงยังชีพกว่า หนึ่งหมื่น ชุด คนแห่ร่วมงานนับพันคนค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน จัดพิธีทิ้งทานประจำปี ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ที่สำนักงานมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชสีมาโดยมีนายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกุล นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาเป็นประธาน ซึ่งภายในงานยังได้รับเกียรติจากนายกิติศาสตร์ลิ้มประยูรสวัสดิ์ ประธานมูลนิธิ พร้อมด้วยนายศิวัฒน์เตียเจริญวัฒน์ หัวหน้าหน่วยกู้ภัยมูลนิธิ คณะกรรมการบริหาร รวมไปถึงดอกเตอร์ยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ที่ได้เข้าร่วมดูแลและสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมอย่างใกล้ชิด โดยในพิธีครั้งนี้ทางมูลนิธิได้มอบถุงยังชีพกว่า หนึ่งหมื่น ชุด ประกอบไปด้วยข้าวสาร น้ำปลา น้ำมันพืช บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และปลากระป๋อง แจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ยากไร้ที่เข้าร่วมงาน พร้อมทั้งเปิดโรงทานเลี้ยงอาหารและน้ำดื่ม เพื่อรองรับผู้เข้าร่วมงานซึ่งมีจำนวนกว่า สองพัน คนเพื่อความเรียบร้อยและปลอดภัย ยังได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย และอาสาสมัครกว่า สองร้อย นาย รวมถึงมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่คอยดูแลประชาชนในทุกจุด ขณะเดียวกันตำรวจทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ ก็ได้เข้ามาอำนวยความสะดวกด้านการจราจร รักษาความปลอดภัยรอบบริเวณงานอย่างเข้มงวด ซึ่งมูลนิธิได้ให้ความสำคัญกับการดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ หญิงตั้งครรภ์ และผู้ที่อุ้มบุตร โดยจัดลำดับสิทธิ์ให้เข้าถึงการรับถุงยังชีพก่อน บรรยากาศโดยรวมเป็นไปด้วยความอบอุ่น เต็มไปด้วยความศรัทธาและความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ และจังหวัดใกล้เคียง รวมไปถึงสื่อมวลชนที่เข้าร่วมทำข่าวและเผยแพร่กิจกรรมนี้กันอย่างคึกคัก ซึ่งพิธีทิ้งทานประจำปีของมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน จัดต่อเนื่องมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี เป็นการทำบุญใหญ่ที่สะท้อนถึงเจตนารมณ์ในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ และเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวจังหวัดนครราชสีมาอีกด้วยค่ะ